ผลบอลเมื่อคืนประจำวันที่ สาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ และขอแสดงความยินดีนะครับสำหรับสมาชิกที่ทายกิจกรรมถูกเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมากันด้วยนะครับสำหรับผู้ที่ทายถูกนะครับสามารถทักบ้านเขียวแจ้งรับผลรางวัลกันได้เลยนะครับและสำหรับใครนะครับที่รับชมคลิปนี้นะครับอยากร่วมกิจกรรมนะครับสามารถทักบ้านเขียวนะครับเพียง แอท เอส ที หนึ่งหนึ่ง เท่านั้นนะครับมาดูคู่แรกนะครับในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับอย่างคู่บอร์นมัธนะครับพบกับฟูแล่มนะครับเปิดเกมมาครึ่งแรกนะครับในนาทีที่ สิบสี่นะครับกองกลางเบอร์ ยี่สิบ อย่างซาชาลูคิสนะครับได้ถูกเปลี่ยนตัวออกนะครับเป็นทอมแคลนี่นะครับกองกลางเบอร์สิบนะครับลงเล่นแทนนะครับก่อนจบครึ่งแรกไปนะครับต่อมานะครับเปิดเกมครึ่งหลังนะครับในนาทีที่ เจ็ดสิบนะครับไลอันเซเชยงนะครับได้ทำประตูขึ้นนำนะครับทำให้ฟูลแลมนะครับขึ้นนำด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับต่อมาไม่นานนะครับในนาทีที่ เจ็ดสิบแปดนะครับอันทวนเซเมนโยนะครับได้ทำประตูตีเสมอนะครับทำให้บอร์นมัธนะครับตีเสมอด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับและในนาทีที่ แปดสิบสี่นะครับจัสตินไคเวิร์ดนะครับทำประตูที่สองนะครับทำให้บอร์นมัธขึ้นนำนะครับด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่งนะครับและก่อนจบ เก้าสิบ นาทีนะครับทดเวลาบาดเจ็บ หก นาทีนะครับอันทวนเซเมนโยนะครับได้ทำประตูหนีห่างนะครับด้วย สาม ประตูต่อหนึ่งนะครับก่อนจบเกมไปนะครับคู่นี้นะครับเจ้าบ้านอย่างบอร์นมัธนะครับได้เอาชนะฟูลแลมนะครับไปด้วยสกอร์ สาม ประตูต่อหนึ่งนะครับต่อไปนะครับมาดูในศึกฟุตบอลไอร์แลนด์พรีเมียร์ลีกนะครับอย่างคู่เดลี่ซิตี้นะครับพบกับเซลิโกโรเวอร์นะครับคู่นี้นะครับเลื่อนการแข่งขันนะครับและคู่ที่สองนะครับวอเตอร์ฟอร์ดนะครับพบกับดอเฮด้ายูไนเต็ดนะครับคู่นี้นะครับก็เลื่อนการแข่งขันเช่นเดียวกันนะครับต่อไปนะครับมาดูในศึกฟุตบอลฟินแลนด์พรีเมียร์นะครับคู่จาโลนะครับพบกับฮากานะครับคู่นี้นะครับจาโลนะครับได้เฉือนชนะไปด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่งนะครับและคู่ที่สองนะครับ เอช เจ เค เฮลซิงกินะครับพบกับกาลิตันเฮลซิงกินะครับคู่นี้นะครับกาลิตันเฮลซิงกินะครับได้เฉือนชนะไปด้วยสกอร์สามประตูต่อสองนะครับต่อไปนะครับมาดูในศึกฟุตบอลตุรกีซูเปอร์ลีกนะครับอย่างคู่แทบซอนสปอร์นะครับพบกับเคเซรีสปอร์นะครับคู่นี้นะครับแทบซอนสปอร์นะครับได้ถล่มไปด้วยสกอร์สี่ประตูต่อศูนย์นะครับและคู่ที่สองนะครับอันตันยาสปอร์นะครับพบกับลิเซสปอร์นะครับคู่นี้นะครับลิเซสปอร์นะครับได้ถล่มด้วยสกอร์ห้าประตูต่อสองนะครับต่อไปนะครับมาดูคู่สุดท้ายนะครับในศึกฟุตบอลไทยแลนด์พรีเมียร์ลีกนะครับอย่างคู่ลำพูนวอริเออร์นะครับพบกับเมืองทองยูไนเต็ดนะครับคู่นี้นะครับได้จบเกมด้วยสกอร์สองประตูต่อสองนะครับและสำหรับใครนะครับที่อยากรับชมการวิเคราะห์เพิ่มเติมนะครับสามารถดูได้ที่เพจหน้าช่องนะครับส่วนใครที่อยากได้ที่เด็ดบอลเต็งบอลสเต็ปและตัวเน้นติดดาวนะครับหรือใครที่ยังไม่เคยเข้าร่วมกลุ่มกับเรานะครับสามารถ แอด เอส ที หนึ่งหนึ่ง นะครับหรือคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับและนั่นคือตัวเน้นที่ผมจัดให้ในกลุ่มทุกวันนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ